อันนี้นะคะเขาบอกว่าคนที่มีสตินะคะ มีปัญญานะคะ ก็จะทำให้ชีวิตนะคะ เข้าใจอะไรได้อย่างถ่องแท้ วันนี้หลายๆคนนะคะ ที่ยังขาดสตินะคะ ขาดปัญญาอยู่ รู้สึกตัวเองไหมคะว่า วันนี้ทำไมชีวิตเรามันมีแต่ปัญหานะคะ มีแต่เรื่องราวที่ไม่น่าจดจำนะคะ เข้ามาในชีวิตอย่างมากมาย เพราะคุณนั้นขาดเรื่องสติปัญญานะคะ อันนี้ครูบอกก่อนนะคะ ถ้าใครยังขาดเรื่องนี้นะคะ ครูแนะนำนะคะ ไปชั้นอนุบาลกันเลยค่ะ สวดมนต์ค่ะนะคะ สวดมนต์นะคะ ก็ไหว้พระนี่แหละค่ะนะคะแล้วก็นั่งสมาธินะคะ ล้างนะคะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ออกจากร่างกายและจิตใจด้วยบทสวดมนต์นะคะ แล้วนั่งสมาธิเพื่ออะไรคะ ขันติบารมีในตัวเรานะคะ การอดทนนะคะ ในการนั่งนะคะ การไม่พูดนะคะ การที่กำหนดจิตอยู่กับตัวเอง การกำหนดจิตได้นะคะ จะทำให้เรามีสตินะคะจำไว้นะคะ ครูบอกก่อนนะคะ ตัวครูไม่ได้ทำนะ แต่ครูเห็นนักเรียนครูหลายๆคนยังทำไม่ได้ ครูก็ให้กลับไปชั้นอนุบาลกัน แล้วรู้สึกว่าดีนะคะ ถ้าคุณไม่มีของเก่าเลยนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่ เรียกว่ากว่าจะสวดมนต์และมีสติก็ยังใช้เวลาเลยนะคะ อันนี้ครูบอกว่าสิ่งที่ครูทำได้มันเป็นของเก่าของครูอยู่แล้วเนาะ ครูเป็นคนที่ผ่านปัญหาทุกอุปสรรคนะคะ ทุกชีวิตทั้งชีวิตของครูเลยนะคะ ครูแก้ปัญหาด้วยสติปัญญานะคะ ครูไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะคะจำไว้นะคะว่าการใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาไม่มีทางทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแน่นอนนะคะ มันมีแต่ความหายนะแน่นอนค่ะ